โตโยต้า ทุนดรา 2025 เป็นการผสมผสานที่น่าประทับใจระหว่างความแข็งแกร่งแบบออฟโรดและความหรูหราสมัยใหม่ ทำให้มันโดดเด่นในกลุ่มรถกระบะขนาดเต็ม ตั้งแต่ก้าวเข้ามาใกล้รถคันนี้ คุณจะสัมผัสถึงความสง่าผ่าเผยทันที กระจังหน้าขนาดใหญ่เด่นชัดตัดกับไฟหน้าเลดที่คมชัดมอบรูปลักษณ์ดุดันแต่หรูหราฝากระโปรงหน้าที่มีลักษณะกล้ามเนื้อและกันชนที่ออกแบบมาอย่างมีมิติเน้นความแข็งแรง ขณะที่รายละเอียดโครเมียมเล็กๆ เพิ่มความหรูเล็กน้อยสื่อถึงว่ารถคันนี้ไม่เพียงเหมาะกับการขับขี่ในเมืองเท่านั้น แต่ยังพร้อมลุยออฟโรดทุกเส้นทาง ทุกมุมของด้านหน้ารถส่งออกถึงความมั่นใจ พร้อมสัญญาว่าจะมอบสมรรถนะและความทนทานในทุกไมล์การเดินทาง เมื่อมาที่ด้านหลัง Toyota Tundra 2025 ยังคงสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ฝาประตูท้ายที่แข็งแรง ผสมผสานทั้งการใช้งานและสไตล์ไฟท้ายเลดแบบบูรณาการให้ความทันสมัยขณะที่กันชนและตะขอพ่วงที่แข็งแรงเน้นย้ำถึงความสามารถในการบรรทุกและลากจูง กระบะหลังมีพื้นที่กว้างขวางออกแบบมาสำหรับทั้งงานหนักและการใช้งานเพื่อความบันเทิง โดยใช้วัสดุทนทานที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มาก ฟีเจอร์ใช้งานจริงเช่นจุดยึดสายรัดและอุปกรณ์เสริมสำหรับกระบะที่สามารถเลือกติดตั้ง เพิ่มความอเนกประสงค์ทำให้รถกระบะคันนี้พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย ด้านขวาของ Toyota Tundra โปรไฟล์ของรถสะท้อนถึงความสมดุลที่ลงตัวระหว่างรูปทรงและการใช้งาน เส้นสายตัวรถที่ชัดเจนไหลต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง มอบความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้รถจะจอดอยู่ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ยางออฟโรดที่แข็งแรงและความสูงของตัวรถบ่งบอกถึงสมรรถนะลุยออฟโรด ขณะที่เส้นสายอากาศพลศาสตร์และสีรถที่ปรับแต่งอย่างพิถีพิถัน แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดของโตโยต้ากระจกมองข้างมาพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวแบบบูรณาการ ผสมผสานความปลอดภัยและสไตล์ได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้ามาที่แผงหน้าปัด Toyota Tundra 2025 มอบห้องคนขับที่เน้นผู้ขับขี่พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยและการควบคุมที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับระบบ Infotainment ตั้งอยู่ตรงกลาง ให้การเชื่อมต่ออย่างราบรื่นกับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงตัวเลือกการนำทางและมัลติมีเดียครบครัน หน้าปัดแสดงข้อมูลชัดเจนและให้ข้อมูลสำคัญทั้งหมดในพริบตา วัสดุคุณภาพสูงและรายละเอียดเล็กๆ สร้างบรรยากาศหรูหราขณะที่โซลูชันการจัดเก็บอัจฉริยะช่วยให้สิ่งของจำเป็นอยู่ใกล้มืออย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งด้านหน้าโปร่งสบายและรองรับสรีระ ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ระยะยาวโดยคำนึงถึงความสบาย ผ้าหุ้มคุณภาพสูงการปรับตำแหน่งได้หลากหลาย และฟีเจอร์เสริมเช่นระบบทำความร้อนและระบายอากาศ มอบประสบการณ์หรูหราสำหรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งช่วยให้มองเห็นถนนด้านหน้าได้ชัดเจน เสริมความรู้สึกควบคุมและมั่นใจขณะขับขี่ ที่เบาะหลังผู้โดยสารจะได้เพลิดเพลินกับพื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวางทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นไปอย่างผ่อนคลาย เบาะหลังมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้งานได้จริง เช่นที่วางแก้วพอร์ต USB และที่วางแขนพับได้ขณะที่วัสดุที่ทนทานช่วยให้ดูแลรักษาง่ายและคงคุณภาพยาวนาน ไม่ว่าจะพาครอบครัวเพื่อนหรือบรรทุกสัมภาระห้องโดยสารด้านหลังมอบทั้งความสบายและความอเนกประสงค์ ใต้ฝากระโปรง Toyota Tundra 2025 มอบสมรรถนะทรงพลังด้วยชุดเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อทั้งความประหยัดและความสามารถในการใช้งาน เครื่องยนต์ไฮบริดที่มีให้เลือกผสานกำลังแรงม้าสูงกับแรงบิดที่ยอดเยี่ยม มอบการเร่งความเร็วที่ราบรื่นทั้งบนทางหลวงและเส้นทางขรุขระ ระบบระบายความร้อนขั้นสูงชิ้นส่วนโครงสร้างเสริมความแข็งแรง และวิศวกรรมอันโด่งดังของโตโยต้าช่วยรับประกันความเชื่อถือได้และอายุการใช้งานยาวนาน ทำให้ห้องเครื่องเป็นแหล่งพลังงานที่เสริมดีไซน์ที่แข็งแกร่งโดยรวมของทุนรา